ไว้เลย อ๋อเขาเป็นเป็นโหมดอ่านี่ครับ นี่เรียบร้อยกลางคืนนะครับทีมงานช่างโอทีมงานพระออก มันมืดแล้วนะครับ นี่ที่เราทำโครงการไว้ เสร็จแล้ว หลังบ้าน เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับเดินไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ เดินไฟให้เรียบร้อยนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะพี่เดินดีๆนะ ติดได้ปะวะเหนือ
นี่ครับ
แต่มันจะเข้ากันเปล่าหรือว่าเอาไปติด
เดี๋ยวขอมองหน่อยนะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะถ้าทำเป็น โต๊ะเหมือนระเบียงตรงนั้นหน่อยนะนั่งห้อยขา
อ่า
สวยงาม
ไปดูโต๊ะมาเป็นชุดแพงที่เป่งเลยสวยๆหน่อยสองหมื่น
ไอ้ตรงเนี้ยเอ่อตรงแยกเห็นไหมตรงแยกแยกห้าแยกเนี่ยมันจะมีร้านน่ะพี่โอรู้จักอยู่กับเสี่ยคนนั้นที่เขาเป็นเจ้าของร้านทำเฟอร์นิเจอร์อ่ะเป็นไม้ทั้งนั้นเลย
อ่า อ่า
งานไม้เมื่อก่อน
ไม่ไปดูแล้วเป็นแบบว่า งานไม้ที่แบบว่าเป็นไม้แบบโต๊ะกินข้าวโอ้ก็ไม่ชอบไงอันนั้นชุดหนึ่งประมาณแปดพันก็ยังโอเค
อ๋อ อืออือ
แต่ตรงนี้มันก็เจาะไม้เจาะเหล็กไม่ได้
ไอ้นี่จะเอาแบบงานหวาย
อ๋องานหวาย
ซัดเข้าไปชุดหนึ่งสองหมื่นกว่า
<laughs>
บางชุดสามหมื่น
เตงตรงนี้ได้ไหมวะ หรือว่าติดที่เดิม
นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับงาน ส่งงานแล้วนะครับวันนี้
เออก็ไปเจาะแม่งข้างบนก็ได้นะ ก็ขึ้นไปเจาะปื้นเดียวจบเลย
ใครขึ้นเหนือขึ้นใช่ไหมไม่ใช่พ่อใช่ไหม
ต้องลากสายนี่เหรอขึ้นวาง
เอาที่ง่ายๆเอาง่ายๆไม่ต้องเอายุ่งยากอะเหนือ
เนี่ยแล้วก็ปะไปตรงนั้นแหละตรงเนี่ยตรงกลางเนี่ย
เนอะ
มันจะมีจุด
อ่า
จุดเล็กๆๆๆอะน่าจะไม่เป็นไร
ตรงขอบบนอ่ะเหนือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าก็ยึดเข้าไปได้เลยเอาน็อตตะปูปล่อยปล่อยเข้าไปเลย
เอามาเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ช่วยยันถ้าตกลงมาไม่ต้องห่วง
ถีบใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวช่วยผมช่วย
เดี๋ยวจะร่วงอีกนะอันเนี้ย
ไม่กล้าจับเหล็กนี้เพราะว่าเขาเพิ่งทาสี
เอออย่าเพิ่งเลยเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ติดเองก็ได้อันเนี้ย
อ๋อ
เออติดไม่ยาก
หรือว่าจะติดที่ประตูที่เดิม
ไม่มันเจาะฝุ่นมันก็ลง
อ๋อ
นี่ยังไม่ควรเจาะไง
ตัวนี้ห้ามเจาะเลย
อ่า
ฝุ่นมันยังไม่แห้งดี
อ๋ออ๋อ
ที่โอภาสนี่ยังยังยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เสกเขาติดเองเลยเหนือตรงนั้นอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองเพราะพรุ่งนี้ผมงานผมมีสว่างอยู่แล้วหมูหมู
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวหาตำแหน่งสวยๆก่อน
เรียบร้อยนะฮะงานนี้
หรือไม่ก็อาจจะแค่
สนใจทักมาครับทีมงานช่างโอทีมงานพ่อออมทีมงานคุณภาพไม่ทิ้งงานไม่เทงานกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมรับส่วนลดทันทีนะครับ วิดีโอนี้จากใน YouTube อย่าลืมนะครับ เรียบร้อยนะครับงาน เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เป็นงานพระรามเก้านะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ
ใครก็ได้ใครก็ได้อย่าทำนะวินกำลังพาอยู่อย่ายุ่งนะ เดี๋ยวมีเรื่อง
มะนาวมันเกือบหมดต้นแล้วไหมล่ะ มันอยู่ได้กับเพราะมะนาว
ถ้ายังมีอยู่ก็เก็บเก็บไปนะ
ใช่ มันอยู่ได้เพราะมะนาว
ก็ยางมาแล้วพี่
ก็เอาไปก็ไม่ได้ใช้อะไร
โอเคนะครับ